ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องผู้ที่ชมในการตกปลาทุกทุกท่านเนาะครับ วันนี้ผมบ่าวเอกกับพากับไม้เก่าเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาไม้เก่าไม้เดิมเนาะครับหมายอยู่ที่วัดทุ่งหนองแวงเนาะครับ อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ก็มาเป็น มาช่วงที่แบบว่าหลังฝนน้อยๆหนึ่งเนาะครับเพราะว่าฝนก็ตกแทบจะทุกมื้อเนาะครับผม มื้อนี้ก็เลยบ่รู้ว่าจะเป็นแบบใดนะครับจะมาหรือบ่มา ก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมว่าผมจะมาหรือบ่มาเนาะครับ ช่วงนี้มันก็เริ่มชินแล้วครับผม มันต้องใช้คำว่าปลากินเป็นเรื่องแปลกเนาะครับ แต่ปลาบ่เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ มาลุ้นไปพร้อมกันว่าผมจะได้ตัวบ่ได้ตัวนะครับสำหรับตอนนี้คงจะมาทักทายกันอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ต่อใหม่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกครับหลังแรกกับหลังสองมีอาการเนาะครับผมมีอาการอยู่สองคันเนาะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันว่ามันจะอยู่จักคันบ่เนาะครับ หลังแรกเอ็นย่านนะครับผม ครับสำหรับผมเองตอนนี้ก็คงจะต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าฝนก็กำลังจะตกนะครับ เบิ่งสภาพอากาศรถ เดี๋ยวจะว่าผมเปิดหัวไว้แล้วก็บ่ปิดหางเนาะครับผม เดี๋ยวจะว่าเปิดทิ้งเปิดทิ้งไว้นะครับ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้รับชมนะครับผม ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ผมเองก็ว่ามันบ่น่าจะรอดแล้วครับ ก็ห้าสิบห้าสิบบ่ห้าสิบห้าสิบซ้ำครับแปดสิบยี่สิบเนาะครับผม ตกอยู่แปดสิบบ่ตกอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตกอีหลีก็ต้องได้เก็บของแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไว้มื้อหลังมื้อหน้าผมจะพามาเล่นใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะอยู่เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะครับผมยังค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ